Välkommen in.
สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข้อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มค่ะทุกคนกับอุณหภูมิอยู่ที่ 20 องศาค่ะ ตอนนี้ฝนกำลังตกรินนะคะทุกคนอยู่ข้างนอกปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่นะคะ ข่อยน่ะดีใจหลายนะคะที่ฝนตกเพราะว่าข่อยน่ะสิได้พาทุกคนน่ะไปเก็บเห็ดนะคะ ตกอีกจัก 2-3 เทื่อนะคะข่อยคิดว่าเห็ดออกแน่นอนค่ะ มื้อนี้ข่อยมี ตำแตงปลาแซลมอนมาสู่ทุกคนกินนะคะ แล้วก็ ผักขนมจีนนะคะ ผลไม้นะคะทุกคน มาค่ะมาแซ่บๆนำกันกับมาดามบ้านนอกนะคะ เมื่อยเมื่อยค่ะมื้อนี้ พอเลิกงานมาฮอดบ้าน กินแอปเปิลหน่วยเดียวค่ะ แล้วก็เข้าไปนอน นอนตื่นขึ้นมาก็2 ทุ่มค่ะ ก็เลยฟ้าวมาเฮ็ด ตำแตงปลาแซลมอนกินนะคะทุกคนพ่อใหญ่เลากินทอดไส้กรอกไปแล้วล่ะค่ะ มาค่ะทุกคน มาแซ่บๆนำกันนะคะ เมื่อยหลายค่ะทุกคน เผ็ดค่ะ ถ้าสิบ่ตำเผ็ด ใส่พริกแค่4 เม็ดเองเด้อค่ะเนี่ย ยังเผ็ดอยู่ แต่ว่าก็สิได้ซื่น เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ยเผ็ดคักเผ็ดแน่ค่ะทุกคน สตรอเบอรี่อยู่สวนล่ะค่ะทุกคน ข่อยเก็บมาใส่น้ำตาลนะคะมันส้มมันเปรี้ยวเกินไป ข่อยย้านนกมาเอาไปกินก่อนข่อยเลยเก็บตอนมันเหิมๆนะคะแล้วก็เลยมาเอาน้ำตาลโรยไว้ พ่อใหญ่ฝรั่งเลาบ่มักกินเปรี้ยวนะคะ ข่อยเลยโรยน้ำตาลไว้ให้เลา เผ็ด หมากสตรอเบอรี่ที่ข่อยปลูกนี่มันเป็นพันธุ์เปรี้ยวนะคะทุกคน มันบ่แม่นพันธุ์ที่หวาน ปีหน้าก็จะไปหาพันธุ์หวานๆมาปลูกอยู่ค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็มาคุยกันนะคะทุกคน ข่อยไปปิดประตูนะคะบางหันเพราะว่าเสียงฝนมันเสียงดัง มื้อนี้เรามาคุยกันต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้ข่อยเว้าฮอดตอนที่ผู้ชายคนนั้นน่ะส่งข้อความมาขอโทษข่อยแล้วข่อยก็ได้ต่อว่าเพิ่นไปนะคะ ว่าเพิ่นน่ะทำพฤติกรรมเฮ็ดให้ข่อยน่ะย้านเฮ็ดให้ข่อยน่ะบ่ชอบนะคะ แล้วข่อยก็เลยขู่เพิ่นนะคะว่าข่อยน่ะสิบล็อก เพิ่นก็ขอร้องว่าบ่ให้บล็อกให้คุยกันเป็นเพื่อนกันต่อไปนะคะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ เวลาก็ผ่านไป เพิ่นก็ยังส่งข้อความมาหาข่อยซุมื้อคือเก่าค่ะยามมื้อเช้าก็ส่งสวัสดีตอนเช้า แล้วก็ก่อนนอนก็ราตรีสวัสดิ์ข่อยทุกมื้อคือเก่าแล้วค่ะทุกคน แล้วก็ส่งรูปการ์ตูนมาให้นะคะ บางมื้อข่อยก็เปิดเบิ่งบางมื้อข่อยก็บ่เปิดนะคะ เพราะว่ามันก็มีแต่ข้อความเก่าๆข่อยก็บ่ค่อยเข้าไปอ่านนะคะทุกคน แล้วมื้อหนึ่งข่อยน่ะกับพ่อใหญ่ก็เลยไปในเมืองนะคะข่อยชวนเลาน่ะพาข่อยไปซื้อข้าวเหนียวนะคะซื้อ อยู่ร้านไทยช็อปนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านก็ได้ไปแวะกินกาแฟอยู่ในห้างนะคะหม้องหั้นมันจะเป็นห้าง ที่มีร้านกาแฟแล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เป็นพวกขายเสื้อผ้าขายรองเท้าอหย่างนี้ล่ะค่ะ ข่อยก็ไปย่างเลาะเบิ่งนะคะทุกคน แล้วพ่อใหญ่น่ะเลาก็บ่ย่างนำข่อยนะคะเลาก็ขึ้นไปกินกาแฟถ่าข่อยอยู่ชั้นสองนะคะข่อยก็มาเริ่มต้นย่างตั้งแต่อยู่ชั้นหนึ่งนะคะทุกคน ข่อยก็เลยเข้าไปในร้านที่เขาขาย เครื่องสำอางนะคะ มันจะมีร้านขายเครื่องสำอางอยู่หั้นแล้วก็มีน้ำหอมมีหยังอยู่หั้นนะคะทุกคนมีทุกอย่าง ข่อยกำลังเลือกน้ำหอมอยู่แต่ว่าข่อยน่ะมีความรู้สึกว่ามีคนน่ะกำลังจ้องเบิ่งข่อยนะคะข่อยก็เลยตัดสินใจหันขวับไปเบิ่งข้างหลังนะคะทุกคนข่อยเลยเห็นเพิ่นน่ะยืนจกถุงยิ้มใส่ข่อยอยู่นะคะ เพิ่นก็เลยว่าฉันน่ะพ้อเธออีกแล้ว เพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะคะข่อยก็เป็นตกใจเด้อค่ะทุกคนเพราะว่าข่อยไปกับพ่อใหญ่เนาะค่ะถึงแม้ว่าเราน่าจะไปกินกาแฟอยู่ชั้นบนท่าข่อยก็จริงอยู่แต่ข่อยก็รู้สึกกลัวนะคะกลัวว่าน่ะเราสิลงมาเห็นเราสิลงมาพ้อนะคะทุกคน แล้วที่นี่เพิ่นก็เลยถามข่อยนะคะว่าข่อยน่ะเลือกซื้ออยากได้น้ำหอมอันใดข่อยก็ว่าข่อยเบิ่งซื่อๆข่อยบ่อยากได้เพราะข่อยคิดอยู่แล้วว่าถ้าข่อย บอกว่าข่อยสิซื้อน้ำหอมเพิ่นอาจจะต้องซื้อให้ข่อยนะคะข่อยบ่อยากที่จะติดหนี้บุญคุณเพิ่นนะคะทุกคนในตอนนั้นข่อยก็เลยบอกว่าข่อยนะ บ่อยากได้ข่อยมาเบิ่งซื่อๆมาเลาะเบิ่งซื่อๆข่อยบ่อยากได้อีหยังข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยบอกข่อยนะคะว่าถ้าข่อยอยากได้หยังให้ข่อยน่ะเลือกเอาเลยแล้วเพิ่นจะสิจ่ายให้ข่อยก็เลยว่าขอบคุณหลายๆแต่ว่าฉันน่ะมาย่างเบิ่งซื่อๆฉันน่ะบ่อยากได้หยังดอกตอนนี้ฉันน่ะจะขึ้นไปหาสามีฉันแล้วอยู่ข้างบนเพิ่นกินกาแฟถ่าฉันอยู่ข้างบนข่อยเลยว่าจั่งซี้ เพิ่นจั่งใดค่อยว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันเธอสิบ่แนะนำสามีเธอให้ฉันรู้จักติพะนะ <laughs> ข่อยเลยว่าให้เพิ่นว่าคุณน่ะเป็นบ้าไปละติข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะคุณน่ะคิดบ่ซื่อกับฉันคุณคิดบ่ซื่อกับสามีฉันแล้วยังสิ อยากไปรู้จักกับสามีฉันฉันบ่รู้ว่าในสมองน่ะคุณน่ะคิดจั่งใดข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะแล้วข่อยก็เลยบอกว่า ฉันขอตัวก่อนเพราะว่าฉันจะกลับบ้านแล้วข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะทุกคน เพิ่นก็เลยว่าให้ข่อยนะคะว่าฉันน่ะส่งข้อความหาเธอเธอก็บ่เคยอ่านเธอก็บ่เคยตอบฉันบ่รู้ว่า ความเป็นเพื่อนของเฮาน่ะยังมีอยู่หรือเปล่าว่าซั่นค่ะทุกคน แล้วข่อยก็เลย ถามเพิ่นนะคะว่า ตั้งแต่เริ่มต้นแต่ที่แรกแล้ว ฉันก็บ่เคยที่ว่าจะอยากเป็นเพื่อนกับคุณข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะแล้วคุณน่ะสิมาถามหาความเป็นเพื่อนจากฉันเฮ็ดหยังข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคนเพิ่นก็เลยทำเป็นหน้างงนะคะเพิ่นเลยว่า เฮาคุยกันมานี่ในเมสเสจนี่หลายเดือนแล้ว แล้วเป็นหยังน่ะ คำเว้าของเธอน่ะจั่งค่อยบ่มีเยื่อใยกับฉันแท้ว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยเลยว่าฉันเสียใจเพราะว่าฉันน่ะมีสามีแล้วต่อไปนี้เธอน่ะบ่ต้องส่งข้อความหาฉันฉันสิบล็อกเธอเดี๋ยวนี้ข่อยเลยว่าจั่งซี้เพิ่นเลยว่าเอาล่ะเอาล่ะฉันบ่เถียงกับเธอดอกให้เธอน่ะไปหาฟ้าวไปหาสามีเธอซะสามีเธอน่ะรอเธออยู่คนสวยว่าซั่นค่ะทุกคนเพิ่นเว้าใส่ข่อยนะ ข่อยก็เลยย่างหนีเลยนะคะข่อยเลยบ่ได้สนใจเพราะว่าข่อยคิดว่า เพิ่นน่ะจะมาเฮ็ดให้ข่อยน่ะมีปัญหาในครอบครัวนะคะ ข่อยก็เลยตัดสินใจขึ้นไปหาพ่อใหญ่ฝรั่งอยู่ข้างบนแล้วก็บอกเลานะคะว่าข่อยน่ะอยากกลับบ้านแล้วข่อยน่ะไปหาเลือกซื้อของมันบ่มีแนวถูกใจข่อยเลยบ่ซื้อข่อยเลยว่าจั่งซี้นะคะพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะทันได้กินกาแฟเบิดแก้วอยู่ค่ะทุกคน ลาวเลยว่านั่งอีกจักครึ่งชั่วโมงซะก่อนเดี๋ยวจั่งค่อยไปเธอสิกินอิหยังบ่สั่งกาแฟมาว่าซั่นพ่อใหญ่ว่าข่อยก็บ่อยากอยู่นะคะข่อยย้านน่ะ ฝรั่งคนนั้นน่ะขึ้นมาเห็นข่อยนะคะแล้วข่อยย้านเพิ่นน่ะเข้ามาทักทายพ่อใหญ่นะคะ เพราะว่าข่อยมีความรู้สึกว่าเพิ่นน่ะหน้าด้านหน้าทนนะคะทุกคน <laughs> ข่อยกับพ่อใหญ่ก็เลยพากันกลับบ้านนะคะก่อนสิกลับบ้านพ่อใหญ่ก็เลยแวะซื้อยาอยู่ร้านขายยาทางออกประตูนะคะแล้วข่อยเลี้ยวไปก็ยังเห็นเพิ่นยืนพิง กำแพงอยู่มุมหนึ่งนะคะทุกคน อยู่ใกล้ๆร้านขายยาล่ะค่ะแล้วข่อยก็เป็นตกใจนะคะข่อยย้านเพิ่นเข้ามาถามข่อยอีกข่อยก็เลยฟ้าวย่างเข้าไปในร้านขายยานำพ่อใหญ่น่ะฝรั่งนะคะ แล้วตอนออกมาก่อนสิออกจากประตูห้างพ่อใหญ่ฝรั่งนะก็เลยว่าฉันมีความรู้สึกว่ามีคนน่ะกำลังเหลียวเบิ่งเธอว่าซั่นค่ะทุกคนข่อยเลยว่าผู้ใดสิมาเหลียวเบิ่งฉันอยู่นี่ เธอน่ะคิดมากไปเองข่อยเลยว่าจั่งซี้ พ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยบอกว่าเธอหันไปเบิ่งดูผู้ชายคนนั้นน่ะเขาน่ะยืนเบิ่งเธอตั้งแต่โดนแล้วฉันสังเกตเห็นว่าซั่นค่ะทุกคน ข่อยก็เลยว่าฉันบ่ได้สนใจดอกแล้วผู้ใดสิมาเบิ่งฉันเพราะว่าฉันมาบ่รู้จักไผจักคนอยู่นี่ข่อยเลยว่าจั่งซี้ค่ะทุกคน <laughs> ตั้งแต่ตอนนั้นข่อยรู้สึกร้อนๆหนาวๆเลยค่ะข่อยย้านพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ สงสัยแล้วข่อยย้านพ่อใหญ่อันนั้นน่ะย่างมาถามข่อยย่างมาถามพ่อใหญ่ ฝรั่งน่ะค่ะทุกคน นั่นล่ะแล้วก็เลยพากันขี่รถมาฮอดบ้านค่ะ ข่อยก็เลยมาอ่านข้อความที่เพิ่นเขียนมาหาข่อยหลายๆข้อความที่ข่อยบ่เปิดอ่านนะคะเพิ่นก็เว้า พรรณนาความในใจของเพิ่นล่ะค่ะแล้วทีนี้ข่อยก็เลยตัดสินใจบล็อกทันทีเลยค่ะทุกคนเพราะข่อยน่ะคิดว่าปล่อยไปบ่ได้แล้วเขาน่าจะมาเฮ็ดให้ข่อยน่ะมีปัญหาในครอบครัวกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเพราะในช่วงนั้นข่อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งก็ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยๆนะคะ ข่อยก็เลยบ่อยากเอาปัญหามาเพิ่มเข้ามาในครอบครัวอีกข่อยเลยตัดสินใจบล็อกเพิ่นนะคะทุกคน การที่ข่อยบล็อกเพิ่นข่อยก็คิดว่าเป็นการตัดปัญหาเพิ่นน่ะสิบ่ได้ส่งข้อความมากวนใจข่อยอีกข่อยคิดไปจั่งซั้นนะคะแต่อาทิตย์ต่อมาข่อยกลับได้รับของขวัญจากเพิ่นอีกค่ะทุกคนเพิ่นน่ะฝากของขวัญไว้ให้ข่อยอยู่ร้านพิซซ่านะคะเพิ่นบอกคนอยู่ร้านพิซซ่าว่าเอามาให้สาวไทยที่ชื่อนานาเฮ็ดงานอยู่นี่นะคะทุกคนตอนนั้นน่ะข่อยน่ะจนตกใจนะคะข่อยเปิดกล่องของขวัญออกก็เป็นน้ำหอมเพิ่นน่ะ จำได้นะคะว่าตอนที่เพิ่นเห็นข่อยน่ะอยู่ ร้านขายเครื่องสำอางนั่นน่ะว่าข่อยน่ะกำลังเลือกน้ำหอมยี่ห้อนั้นอยู่นะคะทุกคน เพิ่นน่ะก็เลยซื้อน้ำหอมมาให้ข่อยแล้วก็ มี ช็อกโกแลต <laughs> มีช็อกโกแลตในกล่องของขวัญนะคะ แล้วข่อยก็เลยมาอ่านการ์ดเบิ่งนะคะว่า ในข้อความที่เพิ่นเขียนในการ์ดนะคะว่า บ่ว่าเธอน่ะจะปิดกั้นการติดต่อจากฉัน บล็อกฉันจากข้อความ มันก็บ่ทำให้ฉันเบิดความพยายามที่จะบ่คิดถึงเธอดอกนะนะว่าซั่นค่ะทุกคน ต่อไปนี่ฉันน่ะจะบ่กวนใจเธออีก แล้วถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งฉันพ้อเธอ ให้ฉันน่ะได้ทักทายเธอแหน่เด้อเพราะว่าเธอน่ะอาจสิอยู่ในหัวฉันอยู่ในใจฉันตลอดไปว่าซั่นทุกคนข้อยอ่านแล้วข้อยแบบมีความรู้สึกว่าเหลือโตนเพิ่นแล้วก็รู้สึกซึ้งนะคะทุกคน พอข่อยบล็อกเพิ่นแล้วข่อยก็บ่มีช่องทางติดต่อเพิ่นอีกนะคะข่อยก็เลยต้องได้เอาของขวัญเลยต้องได้รับน้ำหอมนะคะทุกคน <laughs> ค่ะมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้นะคะ เอาไว้คุยกันในคลิปต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ อย่าลืมกดติดตามมาดามบ้านนอก เพื่อเป็นกำลังใจสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไปนะเด้อค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนสิบ่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะก่อนสิจบคลิปมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกๆคน มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย